ลมเย็นๆนะครับ นั่งเล่นๆอยู่ใต้ร่มไม้นะครับผม นั่งแล้วก็คิดถึงบรรยากาศตอนเด็กๆนะครับ โอ้โห ฟังเสียงลมนะครับผม ชิวๆครับผมวันนี้มาหาคุณอำนาจอีกครั้งนะครับผมวัวจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ผมขี่รถเข้ามาเห็นคุณอำนาจกำลังนอนหลับสบายอยู่เลยนะครับผม <laughs> ลมเย็นๆแบบนี้ด้วย สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
นี่คุณอำนาจนะครับผมเพิ่งตื่นเลย
นอนบ่หลับดอกมันหนาวมาทั้งฝุ่นมาทั้งตอนตกฝุ่น
ครับผม
มาทางลาดยางฝุ่นนะ
ครับ
อะไรมาทางลาดยางฝุ่นแล้ววันนี้เกิดเลยมานี่มันบ่งนี่มันกว้างมันบ่ได้นั่ง
ครับ
มันต้องระวังรถนะอย่ารถตามมัน
เป็นยังไงบ้างครับนั่งดูคลิปตัวเองเมื่อกี้
ก็ถือว่าพอใจแหละภูมิใจแหละอยากให้คนอื่นเขาเบิ่งแน่คือกันแหละว่า มันสิได้สู้น้ำกันนะ
ครับผม
ผู้ใดที่ว่าเลี้ยงก็จะท้อต่อเลี้ยงแล้วก็ต้องเลี้ยงเขาจะท้อ
นี่
แต่เขาท้อก็โอ๊ยจักสิว่าจังไดล่ะ
ครับ
สู้เอาสู้เอาทุกคนแหละสู้เอาเด้อ คันเลี้ยงแล้วอย่าไปเฮ็ดโอ้ยคันท้อแล้วมันบ่แม่นมันไปบ่รอดเด้
ผมดูจากคุณอำนาจแล้วเรื่องวัวมีความสุขมากเลย
เขาเลี้ยงไปเขาก็ต้องมีความสุขกับเขาแหละถ้าเขาบ่มีความสุขเขาก็บ่รอดล่ะเบิ่งจะได้ก็บ่รอดอีหลี
คุณอำนาจบอกว่าทิ้งทุกอย่างเพื่อมาเลี้ยงวัวเลย โอ้โห
ก็ลาออกจากงานมาก็มาเลี้ยงจังซี่ล่ะก็ถือว่าแหละ คิดว่าอยู่ได้แหละตำนี้อยู่ได้แหละ โอ้ หลาย
หลายเลยใช่ไหมเอาสักเรื่องครับผม
ยุค ถ้าเอาหนักๆนะอยู่กรุงเทพแม่นบ่ตอนนั้นอยู่กรุงเทพตั้งแต่น้อยๆอยู่ตั้งแต่ปี2425ไปก่อสร้างอยู่กรุงเทพ
ครับผม
ก่อสร้างอยู่กรุงเทพก็ โอ้ที่เอาประสบการณ์ เกือบบ่รอดมีเด้
ครับ
แล้วเราอุบัติเหตุเกือบบ่รอดหลายเที่ย โอ้หลาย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  หลายอีหลียอมรับอยู่กรุงเทพกับโอ้ตั้งแต่สมัยใดตั้งแต่สะพานกล้วยท่านได้เป็นสะพานกล้วยเลยตะกี้บ่คือสมือนี้แน่น่าจัดหาคนไปเฮ็ดงานบ่ได้ตะกี้
ครับผม
อยู่หมอชิดน่ะ
อยู่มอชิด
สำนักงานหวย ตัวคนไปเฮ็ดงานพุ่นแล้วตะกี้
โอ้โห
อยู่ตะกี้หมอชิดบ่ล่ะ
ครับผม
กับสวนเจ้าจักรไปหาตัวไปเฮ็ดงานกันบ่เฮาเขาสิพาไปเฮ็ดงานกับตัวเขาไปจักอยู่ได้บ่ได้แล้วก็ตัวไปตื้อบื้อแล้ว
ทำไมต้องตัวเขา
เอาเขาบ่ตัวเขาเขาสิมาบ่เขาก็ว่าจังไปเขาไปพอคนตกงานแม่นบ่เขาไปหาเฮ็ดงานบ่
ครับ
เขาถามว่ามาเฮ็ดงานประเภทงานน้ำห้องสิก็พาเขาไปเฮ็ดสำนักงานของเจ้าของ ตัวนี้ก็ใส่กับไปก่อสร้างใส่กับไปตัดอ้อย ชีวิตเด้เนี่ย
ครับ
ไปก่อสร้างไปตัดอ้อย ลงเรือว่าเฮ็ดทุกอย่างเลยเฮ็ดแทบทุกอย่างแล้วเดี๋ยวนี้ เลยมาคิดว่าหนึ่งเฮาก็อายุหลายแล้วแม่นบ่ บัดนี้ก็เลยว่า เกิดโอ้เฮาสิมาอยู่สิเฮาสิยืนจังไดมันยืนบ่ได้เด้อายุหลายแล้วแม่นบ่ล่ะ
ครับผม ครับ
บั้นปลายของชีวิตก็ต้องจังซี่อยู่แล้วแหละไผบ่มีผู้ใด รับจ้างฮอดมื้อตายดอกบ่มีดอก บ่มีดอก แล้ว เขาบ่จ้างเฮาดอก แม่นบ่ล่ะ55ปีเขาก็ไล่เฮาออกแล้วแม่นบ่
ครับผม
โรงงานนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละนี่ขนาดตะกี้ บ่แม่นมาจากศูนย์เด้ลบศูนย์เด้
ครับผม
ก่อนสิมาจังสิลบศูนย์เด้ ความหมายลบศูนย์เด้คิดว่ากูสิรอดบ่น้อรอดบ่น้อแต่ว่าจริงๆพื้นฐานนี่ตั้งแต่น้อยเท่าใหญ่มานี่พ่อแม่เพิ่นมีงัวหลาย
ครับผม
ควายหลาย
อ๋อ
ความหมายน่ะพื้นฐานตั้งแต่เป็นเด็กน้อยตั้งเรียนเด็กน้อยอยู่ป.1 ป.2 พุ่นนะ
อ๋อตั้งแต่เป็นเด็กน้อยเคยเลี้ยงวัวมาอยู่แล้ว
โอ้ งัวสังผู้เฒ่านี่40 50บ่ดิ
โอ้โห
ควายตะกี้ควายไถนาแม่นบ่
ปัจจุบันนี้ยังมีไหมที่บ้าน
ขายหมดแล้ว
ขายหมดแล้วเพราะว่าอะไรครับถึงขายไป
ขายหมดแล้ว พ่อแม่เพิ่นเสียหมดแล้วบ่มีผู้ใดต่อ
อ๋อ
ไอ้สารต่อจังซี่นะ
ครับผม
บัดนี้ก็บ่ได้อยู่แม่นบ่ล่ะก็เลยมาอยู่กับครอบครัวทั้งพี่แม่นบ่ล่ะ
ครับ
เพิ่นก็เลยบ่มีผู้ใดสานต่อแล้วลูกเด็กน้อยมันบ่สานต่อแล้วมันบ่เอาแล้ว โอ้ตะกี้ตะกอนมันบ่เป็นจังซี่อยู่บ้านน่ะอยู่ชัยภูมิน่ะ
ครับ
มันเป็นมัน ควายกับเลี้ยงไว้ไถนาแม่นบ่
ครับผม
งัวก็เลี้ยงไว้ ขาไว้ขายจังซี่แหละมันเป็นซั่นมันก็ โอ้ลำบากอยู่นะสมมุติเนาะสมมุติจังเฮาสิไปตลาดแม่นบ่
ครับผม
เฮาสิไปตลาดเฮาสิไปซื้อของ เฮาจะเลี้ยวนะ
อย่าเลี้ยว
ถ้าเลี้ยวนี่ไปบ่ฮอดเด้
ไปไม่ถึง
ดีบ่ดีไปพ้อหมู่เฮ้ยแม่นบ่เขาควักไปนั่งปั๊บแม่นบ่
ครับ ครับ
มื้อนั้นบ่ได้ไปซื้อของซ้ำหัวสักหัวขวบอยู่นำหมู่ซ้ำ
นะ ครับผม
แม่นบ่ล่ะ
แมนครับ
นี่แหละคือคันเฮาสิเลี้ยงเฮาก็ต้องเลี้ยงมันเฮาอย่าหยุดอย่า โอ้ยเห็นหลายคนแล้วเดี๋ยวนี้เลี้ยงหยุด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  เลี้ยงได้2 ปีหยุด บัดนี้ เอามาเลี้ยงอีก หยุด มันบ่เห็น
<laughs> ครับผม
เลี้ยงแล้วขายเป็นบ่2 ปีขายเบิดมันบ่ เจ้าสิก็เลยว่าเจ้าสิเลี้ยงเฮ็ดหยังเจ้าเลี้ยงแล้วหยุดแล้วเจ้าเลี้ยงแล้วขายแล้วก็ซื้อมาเลี้ยงอีกเจ้าเลี้ยงหยุดบ่เข้าใจจุดนี้
ครับผม
มันเป็นซั่นคือคันสิไปตลาดนี่ย่างซื้อรถไปตลาดอย่างเดียวอย่าไปเลี้ยวแต่จะไม่โลดอีหลีคือจังเขาเลี้ยงของแม่นว่า เขาก็เลี้ยงอย่างเดียวเลยตั้งใจเฮ็ดมัน
ครับ
ตั้งใจเลี้ยงมัน
เอาเป็นว่าไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรก็ช่าง
ใช่ใช่ใช่เลี้ยง
ตั้งใจเนาะ
ตั้งใจต้องตั้งใจ
ครับผม
มันเป็นซั่นคันแต่ว่าโอ๊ย แต่ว่าเห็นแต่เขาเลี้ยงเขาได้มันบ่แม่นได้เจ้ามันยังไงบอกตัวเว้ยว่าคันเจ้าเลี้ยวเจ้าไปบ่ถึงจุดหมายดอก
ครับผม
บ่ถึงจุดหมายบ่ถึงจุดหมายจังได๋ก็บ่ถึงคันเจ้าเลี้ยวนะ นี่ หลังปีใหม่4 ตัว
ครับผม
เพราะว่าแม่พันธุ์มันมี5 ตัวแม่นบ่ล่ะ หลังปีใหม่ก็อีก4 ตัว
ไปคลอดในคอกหรือเปล่าครับรู้ไหม
ก็คลอดทั้งออก น้ำทงหน้านี่แหละมันออกทั้ง
ออกตามทุ่งนาเลย
ใช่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 มันออกมันลูกมันแข็งมันก็พาลูกเข้าบ้าน
ครับผม
มันก็แค่นั้นเอง
อืม
ออกน้ำปลาเฟี้ยงนี่แหละมันลูกมันยางเนี่ยมันก็พาลูกยางไปขึ้น
อยากให้เล่าเหตุการณ์สมัยตอนที่วัวคลอดลูกอ่ะแล้วเราดูแลยังไงบ้างถ้าอยู่กลางทุ่งนากว่าจะเขาจะถึงบ้านอะไรอย่างเงี้ย
ตอนมันออกไอ้ไม่เนี่ยเขาต้องดูแลเขาแน่น้อยหนึ่ง
ครับผม
ตอนกับเขาลังเบ่งท้องเบ่งหยังสินะเขาลังสิออกสิมันก็เจ็บท้องแม่นบ่เขาต้องเบิ่งเขาว่าหนึ่ง
ครับครับ ครับผม
เขาออก ทั้งหลังออกหรือเอาทั้งหน้าขาหน้าออกหรือขาหลังออกเขาก็สังเกตเบิ่งขาหลังมันสิใหญ่กว่าขาหน้าแม่นบ่
ครับ
มันก็สิต่างๆกันบ่
นี่
นั่นแหละมันก็สิเห็นเพราะถ้าเห็นดังน้ำจักหน่อยหนึงนั่นแหละรอดแล้ว
ครับ
มันก็นอนแป๊บเดียวครึ่งชั่วโมงก็ออกได้แล้ว
ครับผม
แต่ว่าเขาจะไปกวนมันจะไป ลำไรกับมันเดี๋ยวบ่แม่นไป ไปซอยมันเบ่งอีดบ่แม่นมันบ่ฮู้นั่นดอกงัวน่ะจะไปซอยมันเบ่งมันบ่ฮู้ดอกเห็น ตายได้สองตัวหมู่บ้านเมื่อก่อนนี่
ครับผม
ก็ไปอีเป็นพวกหมอใหญ่นะพวกหมอพวกสลาดใหญ่นะ
อืม
ทั้งที่เจ้าของบ่ฮู้ไปบังคับให้งัวมันนั่นงัวมันก็ตื่นแม่นบ่ล่ะ
ครับ
มันก็ไปทั่วที่บัดเนี่ยมันก็ฮุบเข้าไปอีก สังเกตเบิ่งโลดถ้ามันสิออกลูกได้ให้มันนอน นั่นแหละมันนอนเบ่งแป๊บเดียวครึ่งชั่วโมงก็ออกแล้วบัดนี้มันก็ แม่มันก็มาเลียมันที
ครับผม
มาเลียผ้าอ้อมออกจากประตูมันเป็นบ่ล่ะ
ครับ
บัดนี้มาเลียมันก็ สั่นๆมันก็แห้งแม่นบ่ล่ะแม่ก็เลียมันแห้ง
ครับ
มันก็ลูกหานม นั่นน่ะหาลูกหานมพอกินนมได้ก็แข็งแรงก็ไปแล้ว
พื้นเพนี่ชอบชีวิตแบบนี้ไหม
มักจังซี่มักจังซี่อยู่
อืม
มักอยู่เพราะว่าชีวิตตั้งแต่เป็นเด็กน้อยพ่อแม่เพิ่นก็พาเป็นชาวนาแม่นบ่
ครับ
เพิ่นก็พาอยู่จังซี่แหละ
ครับผม
มันก็เลยแบบฝังจิตฝังใจเขามาตลอดจังซี่นะว่าเคยตะกี้ตั้งแต่ อยู่กับพ่อกับแม่เนี่ยแม่นบ่เพิ่นเลี้ยงเพิ่นพาเลี้ยงงัวแม่นบ่เลี้ยงงัวเลี้ยงควายเฮ็ดนาแม่นบ่
ครับ
ตะกี้ก็พาไปไถนาตั้งแต่ดึกเด้พาควายไปไถนาเด้ ไถนาแล้วก็ต้อง มาเอางัวออกอีกเด้บ่เนี่ยพองัวมันสวยๆก็สิออกบ่ล่ะมันเป็นซั่น บัดนี้ก็เลยว่าเอ๊ะกู ไงขึ้นมากูต้องมีเป็นของเจ้าของคิดจังซี่เด้
นี่
ความคิดเด้ แบบ ตะกี้เลี้ยงแม่นอยู่เลี้ยงของพ่อของแม่นบ่ เวลาเพิ่นขายเฮาบ่ได้ใส่เงินเพิ่นต้องเข้าใจจุดนี้นะ
ผมถามถึงจุดนั้นหน่อยว่า ทำไมถึงบอกว่าไม่มีคนสานต่อพ่อแม่แล้วคุณอำนาจไม่ได้สานต่อเลยวะตอนนั้น
บ่ได้สารแล้วของกรุงเทพติ
อ๋อ
มัน <laughs> จังได๋ล่ะมันเขากรุงเทพตีหมู่เขาพาไปก็ไปนำเขาที่บัดนี้มันความหมายแบบนั้น
ยังวัยรุ่นอยู่ใช่ไหม
ฮะ
ตอนนั้นยังวัยรุ่นอยู่
ยังหาวอยู่
ยังห้าวอยู่
ยังหาวยังบ่ได้คิดอยากได้อยากดีดอก
<laughs>
ส่วนมากก็ไปทั้งผู้หญิงผู้ชายนี่แหละ
ครับผมธรรมดาเรื่องปกติ
แต่ธรรมดา คนเฮาเนาะคนหนุ่มเนาะ
ครับผม ยังคิดไม่ได้เนาะ
ยังบ่คิดยังบ่คิดยังบ่คิดบ่คิด ลียังบ่คิดแต่ขนาดลูกชายซื้อมือมันยังบ่ถึงคนละหาคนเลยนี่
อืม ครับผม
มันได้เมียหาคนเลยนี่
โอ้โห
นี่ได้หลานสองเลยนี่
นี่
หมดงัวไปโทษได้กันย้อนมันเอง เอาอีหลีมันท่านได้คิดได้นี่
ครับผม
ปีใหม่ว่าสิมามันท่านเห็นมันมาบ่ เห็นซั่น
อืม อีหลี
เนี่ย
วัวไปหมดแล้ว
ฮะ
ไปดูไหม
ใส่เดี๋ยวก่อน
มัวแต่คุยกัน
มันเดี๋ยวมองยืนมันเขาเดียว
<laughs>
เห็นอยู่
อ๋อ
นั่นมันออกไปใส่ดอกนั่น
นี่ครับผม
มันอยู่ในหันแหละ
นั่งคุยกันเพลินนะครับ
เออมันบ่ไปใส่ดอกมันอยู่หันนั่น มองหันแล้วมองบัดนี้กับไปบ้านที่ไปเขาคอกที่บัดนี้ทั้งพุ่น บ่เคยไปพ่อเทียมาฮอนี่มันก็ขึ้นไปเฮือน
ครับ ครับ
มาทั้งนี้ทั้งนี้ทั้งนี้มันบ่เคยไปดอกทั้งนี้มันบ่ไปมันก็ขึ้นไอ้ตัวผู้ มันตอนตัวแม่ตอนฝูงนะ มันตอนให้เขากลับขึ้นนะ
อ๋อ
เออมันเป็นสันตัวผู้มันคุ้มฝูงนะมันสิบ่ให้ไป
ครับผม
เพราะว่ามันได้กินถ้ามันได้กินตัวผู้อยู่ทั้งพุ่นแม่นล่ะมันได้กินงัวผู้คือกันมันสิบ่ให้ไปของเจ้าของหมู่ฝูงนี่ไปหาหมู่เขานะคิดว่าเนาะถ้าบ่ก็บ่เถอะเนาะบุญบาปถ้าเคยฝันไว้ว่า มันสิจัก 50ตัวสิอยู่ได้มันคิดไว้ในใจเนี่ยนี่
สัก 50 ตัวใช่ไหม
1 2 3 4อีก5 ปีเนาะ
5 ปี
ถ้าได้จัก30ตัวก็ถือว่าสอบผ่านแล้ว
ครับผม
ความรู้สึกเด้
หลังจากนี้จะไม่ขายเลยใช่ไหม
ใช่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 พูดถึงว่าถ้าอีก5
อืม
ปีถ้าได้30ตัวถือว่าสอบผ่าน
ครับผม
จริงๆว่าสิฮอด20ตัวตั้งแต่โดนแล้วเนี่ยนี่มันบ่ฮอดจักเทียมันฮอดบ่
มันบอกฮอดสักที
มันบ่ฮอดจักเทียบ่หันกับ16 บ่กันสิ
เพราะว่าอะไรครับ อะไรมันทำให้สะดุด
โอ้ยปากท้องที
ปากท้องใช่ไหม
อืม
ไหนจะลูกไหนจะหลาน
ใช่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  เออมันเรื่องของเรื่องนั่นคิดว่าสิฮอด20ก็ฮอด17ถอยลงมาอีก16ก็โอ้ยบ่ฮอด20พอเทียบคิดว่า บัดนี้ได้เงินคนเฒ่าซอยแล้วบัดนี้คือสิเบาอยู่
ครับผม
บัดนี้เพราะว่าเฮาก็เบาแน่แล้วถ้าได้เงินคนเฒ่าซอยบ่ล่ะ
อืม
ได้เงินคนเฒ่าแน่ได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐซอย
ครับผม
ก็คือสิเบาอยู่บ่นี่
พอได้ใช้รายเดือนไป
ใช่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 
อืมแปลว่าค่าใช้จ่ายต่อวันคุณอำนาจแทบไม่มีเลย
มันก็มีแหละแมวก็หลาย
แมวด้วย
เป็ดก็หลายไก่ก็หลาย อยู่เถียงน่ะแมวเต็มอยู่กับ
ครับผม
แมวมือละ50 บาท
อืม
แมวน่ะ
ครับผม
เดือนหนึ่งกับ1,500เจ้าของแทบสิบ่ได้กินหยังเจ้าของกินแจ่วปลาแดกกับตำบักหุ่ง
ครับผม
เออ
เออ
แมวมันกินบ่ได้เนาะ
อืม
เขาก็ต้องไปซื้อให้เขาเป็นบ่ล่ะไก่จังซี่
ครับผม
ซื้อไก่มาย่างให้กินมาทอดให้กินปลาทูแต่เข่งก็35 บาทคุณ
นั่งอยู่แบบนี้ก็คิดถึงสมัยเด็กเนาะ
แม่นอู้ อีหลี
ลมเย็น
ตั้งแต่เป็นเด็กน้อยเว้าสิกับบุญบาปแล้วโอ้ยคิดว่า งัวหลายเด้ตะกี้งัวหลายอีหลี
ๆครับผม
งัวหลายม่วนมีความสุขเด้
ครับผม
แต่ว่าโอ้
วัวหลายขนาดนั้นเลี้ยงแถวไหน ทุ่งนาหรือว่าในป่า
มันไปของมันเองทีละ
ไปของมันเองเลย
แต่สมัยก่อนมันมีป่ายาง
อ๋อ
มันเป็นป่าเลยดิ
ครับผม
มัน ตะกี้นี่ มองนี่นี่บ่มียางเพราะต้นเด้เป็นป่าบัดนี้
อืม
งัวนี่เขาสิบ่เลี้ยงเด้
ครับผม
เขาออกจากคอกหมูเขาเจ้าของงัวนี่เขาบ่สนใจเด้
ครับ
ยังมื้อแรงพุ่นมันย่างเข้าคอกของมันเองหมดของไผของมันคอกไผของมันเด้
ครับ
มันเป็นซั่นแต่ว่าซุมื้อนี่มันมียางบังมันไว้ยางขันทางไว้เห็นบ่ล่ะ
ครับ
เขาล้อมยางเขาหยังที่เขาก็มันก็เลยหลงทางบัดนี้งัวก็เลยไปบ่เป็นบัดนี้ ไปหันก็ไปถือลวดแม่นบ่ล่ะไปถือก็ถือลวดไฟฟ้าเขามันก็ไปทั่วที่ที่บัดนี้แม่นบ่ขนาด
ครับผม
มันเป็นซั่น
โอเค
ตะกี้นี่อุ้ยพี่มันย่างกินเต็มนี่ โอ้หลายงัวตะกี้หลาย คิดเบิ่งมาหน้านี่ งัวมันออกลูกเนาะ ถ้าเอาน่องเสยเลย
ครับผม
เอาน่องไปกินเสยงัวไผบ่ฮู้ล่ะเอาน่องไปกินเขาก็บ่ได้ว่างัวมันหลาย
อืม
แกตักตินไปย่างกินเสย
ครับ
ก็บ่เห็นเป็นหยังแต่ว่าซุมื้อนี่โอ้มันอยากเติบอยู่อยากเติบอยู่
โอ้เป้าหมายถึง50-60ตัวเลย ไม่ธรรมดา
คิดไว้เอาสัก30เอาหน้า65นี่
ครับผม
อีหลีบ่หันก็ซื้อ65ออก755มันในเลขก็ซื้อบ่ถูกบ่หูอยู่นี่ <laughs> อีหลีวะ
อีหลี
อีหลีเดี๋ยวซื้อ65มันออก75โอ้ยดูว่าถือเลขได้นี่
เออ
งวดหน้า ว่าสิเอา13ก็คักได้ไหน
ครับ
งวดหน้า13กับ89เดี๋ยวเอามันคักๆอยู่นี่ อีหลีวะ เนี่ย ถ้าถึงรางวัลที่หนึ่งนี่ ว้า6 ล้านนี่ว่าบุญบาปตกไป
อ่ะ ถามเล่นๆเลยนะครับผม ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งอยากทำอะไรครับ
ตอนนี้นะ
ครับตอนนี้เลย
หนึ่ง ตอบแบบบ่ปิดบังเปิดใจตอบเลยเด้อเบ้าเลยจ๋าๆเลยหนึ่ง ทุกวันพระนี่สิเฮ็ดลงทาน
นี่
แรกๆเลยเด้
ครับ
ทุกวันพระนี่สิเฮ็ดลงทานเลย วันพระ8 ค่ำเนี่ย
จะเลิกเลี้ยงวัวไหม
ฮะ
จะเลิกเลี้ยงวัวไหม
เลี้ยงงัวนี่อย่าให้เบาเลยสิซื้อที่เพิ่ม
นี่
บ้านนี้ก็สิขุดสาบักใหญ่ๆล้อมลวด
ครับ
ปล่อยงัวเขาเลยบาท
เอาเป็นพื้นที่ของเราเลย
ใช่
เลี้ยงง่ายๆเลย
เอาสักประมาณสัก8หรือว่า100ไร่ก็เอาอยู่ได้แล้ว
ครับ
อยู่ได้แล้วเขามีลูกเลือดให้มันใหญ่ๆ แต่ว่าต้องมีเงินเนี่ยล่ะ
ครับผม
ต้องถือรางวัลที่หนึ่งนี่ แต่มันบ่ได้เด้แต่บ่ถือรางวัลที่หนึ่งบ่ได้เฮ็ดเด้ มันเฮ็ดยากเด้
อันนี้คือความคิดเลยใช่ไหม
ใช่ความคิดหลักๆเลยแหละถ้าถือรางวัลที่หนึ่งบ่ถือบุญบาปตัวเนี่ย
ครับผม ถึงถูกรางวัลที่หนึ่งก็จะไม่หยุดเลี้ยงวัว่
บ เลิกเลี้ยงยังเลี้ยงหลายก็เก่าอีก
เลี้ยงหลายก็เกาอีก
หลายดีบ่ดีไปหาซื้อไม้เลี้ยงตื้มดี ถึงรางวัลที่หนึ่ง6 ล้านแม่นบ่ เกิดเขาใส่6 ล้านมันบ่โดนเด้แปลนเอิดเติดเด้
ครับ
คันเจ้าใส่บ่เป็นแปลนเด้เงิน6 ล้านบ่เห็นบ่ที่เขาออกข่าวเต็มอยู่นั่น
หมดแป๊บเดียว
โอ้ย
90 ล้านยังหมดเลย5 ปี
ห่วย สิไปบอกอีหยังคันเขาซื้องัวมาเลี้ยงแม่นบ่ มันออก เอาเขาก็บ่ต้องเลี้ยงมันแม่นบ่ล่ะ
ครับ
เขาล้อมลวดหนามมันสิไปใส่มันเงินทั้งนั้นแม่นบ่
นี่
เอา
แน่นอนจริง
โอ้ยเฮ็ดโล่งให้มันซื้อเฟืองมาไว้ให้มันเฮ็ดทุกอย่างเขาครับโอ้ยมีเงินบ่เขาต้องครบวงจรที่เนาะ
ครับผม นี่
มันต้องแบบนั้น
ครับผม
เอาบ่แม่นว่าโอ้ยกูมีเงิน6 ล้านกูบ่ตายดอกกูบ่เสียดอก บ่เสียดอกบ่เสียเลย6 ล้านบ่ตายบ่เสีย เออ
โอเค
เออ
ประมาณนี้นะครับผม
เออ อีหลี
อีหลีอีหลี ขอบคุณคุณอำนาจครับผมวันนี้ ขอบคุณมากครับ